นางเอกช่องเจ็ดโปรไฟล์เลิศ เหม่เหม ธัญญวีร์ เข็นขับเครื่องบิน ขี่ม้าได้ วาสนาไผน้อจะได้ไปครอง ยกให้เป็นสาวสวยและเก่งรอบด้านจริงๆ สำหรับเหม่เหม ธัญญวีร์ นางเอกวิกหมอชิตเจ็ดสี ที่กำลังจะมีผลงานละคร ฟ้าพยับ ประกบพระเอก เข้มหัสวีร์และอ๊อฟชนะพล ให้ได้ชมกันในปีนี้แล้ว หลังจากที่เจ้าตัวหายหน้าไปพักใหญ่เพื่อทุ่มเทให้กับการเรียนปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจ สำหรับผู้ประกอบการที่บอสตันสหรัฐอเมริกา ล่าสุดสาวเหม่เหมก็ได้มาแชร์ภาพวันที่ต้องทำงานบินไปต่างจังหวัด พร้อมบอกเล่าผ่านอินสตาแกรมธัญวีให้แฟนๆได้ติดตามกัน โดยระบุว่าบินไปเขาใหญ่เลยถือโอกาสแวะคาเฟ่และเรียนขี่ม้าค่ะ และเข็นเครื่องบินได้ ขับเครื่องบินได้ ขี่ม้าได้ จ้างได้ค่ะก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวสวย เหม่เหม ธัญญวีร์ชุนนะหาสวัสดิกุล นักแสดงหญิงชาวไทยสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ที่เธอสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอก่อนหน้านี้ประมาณเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอเดินทางไปเรียนต่อปริญญาโท คณะวิทยาศาสตร์สาขาการจัดการการเป็นผู้นำผู้ประกอบการ เบสสันคอลเลจล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตนเองสวมชุดครุยพร้อมแคปชั่นว่า Master Degree Achieve Hashtag Master of Screen Hashtag Entrepreneur Hashtag Entrepreneur Leadership ซึ่งก็หมายถึงว่าเธอสำเร็จการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับเหม่เหมนั้น เธอเป็นนักแสดงที่มากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นโหมดนางแบบ นักแสดง นักร้อง และยังเป็นว่าที่นักบินหญิงคนเก่งอีกด้วย เหม่เหม ปัจจุบันอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น ในด้านการศึกษาระดับประถมศึกษา เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนกสินธรเซนต์ปีเตอร์ ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย เธอจบการศึกษาโรงเรียน นานาชาติฮาโร และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์